ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผมแม็กครับบริษัท Makwell Product ครับกลับมาเจออีกครั้งครับผมวันนี้อยู่ที่เครื่องเจจาครับราชบุรีบ้านโป่งครับ โอเคเครื่องนี้ตั้งแต่ส่งมายังไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลยเดี๋ยวเราให้ดูนะครับ อ่าอันนี้เครื่องนี้เจจาเปลี่ยนเป็น สองหมื่นห้าพัน ฟองนะครับตอนแรกใช้ระบบปกติ อ่านี่ใช้เป็น สองหมื่นห้าพัน ฟองแล้วอันนี้คว่ำแผงนะครับ โอเคลงสายพาน blue belt นะฮะ ลงสายพาน blue belt ครับแล้วก็เข้าสู่ลูกกลิ้งครับ ลูกกลิ้งกลับไข่ เห็นไหมฮะ อ่าเรียงสวยงามทุกฟองนะครับผม ไข่จิ๋วไข่จัมโบ้ได้หมดตรงนี้เป็นเซ็นเซอร์ถ้ามีไข่ปีนหรือแทรกเข้ามาตรงนี้ เครื่องหยุดทำงานอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดู ส่วนอื่นต่อครับ นี่ครับ <laughs> ผมจะ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเค สองหมื่นห้าพันฟองครับแต่นี้เขาเปิดแค่สองหมื่นสองเออสองหมื่นฟองครับพอยังเก็บไม่ทัน
ทำเรื่อย
<laughs> โอเคผมพามาดูหน้าจอครับ โอเคนี่หน้าจอตรงนี้มีมันนี่ครับ อ่ามีจอทัชสกรีนนะครับผมเหมือนเดิมครับปรับศูนย์ศูนย์ได้มีจัมโบ้หรือไม่มีจัมโบ้ก็ได้ครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเลนได้ จะโยกเบอร์เบอร์สองไปไว้เลนห้าอย่างนี้ก็ได้ครับเพื่อเวลาแบบว่าพระใหญ่ใช่ไหมฮะ ถ้ามันยืนเก็บกันศูนย์หนึ่งสองยืนเก็บกันแล้วคนเก็บเบียดกันเราก็โยกเบอร์สองไปอยู่เลนนี้เลยอ่าคนนี้ก็จะไปยืนทำงานตรงนี้โล่งๆแล้วสบายแล้ว แล้วก็ความเร็วสามารถกดปรับตรงนี้ได้เลยเป็นทัชสกรีนนะครับหน้าจอคำสั่งทั้งหมดเป็นภาษาไทยนะครับใช้งานง่ายผมมีบอกอธิบายไว้หมดเลย ตอนนี้สองหมื่นนะเดี๋ยวผมกดสองหมื่นสามให้ดู นี่นี่สองหมื่นสามครับผม อ่าโอเคเดี๋ยวผมผมกดสองหมื่นห้าให้ดูนะครับ อ่านี่สองหมื่นห้าครับผมแต่เดี๋ยวเก็บไม่ทันแล้วอ่าปรับมาสองหมื่น โอเคก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าไก่เปลือกบางไก่แก่นะก็สักสองหมื่นพอ ถ้าแบบงานเร่งก็สองหมื่นสามแต่สองหมื่นห้าเก็บไม่ทันครับเดี๋ยวรอตัวลงแผงออโต้มาใส่ครับผม โอเคนี่ดูคนเก็บนะครับ ทีมงานของเจจาครับผม <laughs> ทีมงานของเจจาครับนี่
ๆมาไม่ครบค่ะ
<laughs>
สุดยอดเครื่องนี้สุดยอด
นี่ฮะเครื่องตัวนี้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับสามศูนย์สี่ครับผม แล้วก็เป็นสายพาน blue belt ก่อนถึงคนเก็บนะฮะ มีชั้นวางแผงเปล่ามีตรงนี้เป็นให้เราวางแบบเก็บง่ายครับเห็นสังเกตฮะจะไม่ไกลจากมือเลย ไม่ต้องก้มครับ ผู้ชายผู้หญิงตัวเล็กก็เก็บสะดวกเห็นไหมฮะเราดูครับ ทำงานง่ายครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาทางนี้ครับผม <laughs> เจ๊จ้าครับ อันนี้ส่งไปมีลูกค้าบ่นเรื่องน้ำหนักไหมไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยน้ำหนักสุดยอดเลย
เออเพราะว่ามันตรงเป๊ะมาตรฐาน
ไข่สวยทุกลูก
โอเค
เป๊ะค่ะเป๊ะค่ะ
ครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยครับ รุ่น สองพัน ฟอง สี่พันห้าร้อย เก้าพัน แล้วก็ดิจิตอลจะเริ่มที่ หมื่นสี่พัน ฟอง สองหมื่นห้าพัน ฟอง ห้าหมื่น ฟอง ลงแผงออโต้ลอยคลิปเดียวครับผมสำหรับท่านที่สนใจติดต่อจองล่วงหน้าครับ ตอนนี้คิวไปถึงตุลาพฤศจิกาแล้ว มัดจำไว้ดีกว่าครับ จะได้ไม่ยืดยาวไปถึงปีหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ